แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเอง
ดูแข่งบอลด้วยกันไหม
ไปครับไปเป้า
ถ้าเราเนี่ยว่างน่าจะไปครับ
呃，如果有
ไป
แต่ผมแต่ผมอยู่
空的话会一起去。
Liverpool แน่นอนฮะ
哎哦，他要支持Liverpool 啊。
ใช่ใช่เพราะผมไม่ผมไม่ชอบผมไม่ชอบอยู่ทีมแบบทีมกระจอกเท่าไหร่ผมไม่ชอบชอบ
นี่มึงออกตัวแรงนะลูกค้าแมนยูเยอะนะ
อ่ะ อะไรนะ
ลูกค้าแมนยูเยอะมากเลยนะ
ไม่เป็นไรเรื่องบอลเราคุยกันเรื่องนอกนอกเรื่องอยู่แล้วเรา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 ไม่เอามาปะปนกับเรื่องงานอยู่แล้ว
อ่าโอเค โอเค โอเค
啊，他说这个这个球赛就是我们私人的事情啊。
ไปผมไปแล้วผมก็เชียร์แมนยูทั้งใจผมจะเจอไอดอลผมโรนัลโด
ได้ ใช่ก็คือวันนั้นโรนัลโดติดโควิด
OK，
เฮ้ยไม่ได้
好，你ขอไม่แปลแล้วกันนะโอเค好，
ได้ได้ อะไรนะ
ไปไปไป
下一个，
หลังหักแน่นอนเฮ้ยอาจจะมีตัวใหม่มาก็ได้ไง
嗯嗯，
ใช่ป่ะ
好的，他们都在说球赛啊，
อืม
เดี๋ยวมันเข้าตลาดเดี๋ยวมันเข้า
不好意思，是因为我真的是不太懂
แต่ก็
ตลาดนะ
球赛的事情啊
อยากดูกองหน้า Liverpool
啊，他们反正在说 Liverpool 的，还在聊，哎，两个人很开心。好，我继续来问一下，
แต่รีแม็กควาย
วันนั้น
什么时候？
Liverpool เล่นสิบสองคน
那天Liverpool 有十十十二个人玩
เมื่อวานโดนขยี้อย่างเยอะมุกเนี่ย
เอา
啊！我要换话题了，我要换
มึงดู
กู
话题了。
มึง
สงสารเลย
มึงดูคนที่ไปกับมึง
อืม
ไอ้เพิร์นเนี่ย
อืม
โหมึงคุยกับกูทีฮะเห็นดิ
เห็นปะ เห็นปะ มือเปล่าเห็นหรือยังคลิปนั้น
กูพูดไม่ได้กูก็มือเปล่าเหมือนกัน
啊，
ใช่
พบกันสิบสองกรกฎาคมจบเขาหยุดแล้วก็เบรกเราโอเค
走走走，<laughs> 我说停停掉啊。
อ่า
โอเค
Uh, hello everyone, Interfan. Hello Interfan everyone. Uh, thank you for support for everything. I hope เจอกันภาษาอังกฤษเลยนะ ไม่ไม่หวังว่าได้เจอกันอะ Hope to see you soon. Bye bye.